ผลตรวจสุขภาพล่ะ เรียบร้อย สุขภาพแข็งแรงกว่าคนเหล็กซะอีก แล้ววันนี้ใช่ไหมกี่โมงล่ะ สามโมงอ่ะ ที่โครัคุเอ็งฮอลและประกาศผลพรุ่งนี้ไง
อะไรน่ะ พูดเรื่องอะไรกันเหรอ
อ๋อ ก็เรื่องมาเอดะนะสิ เขาน่ะจะไปสมัครมวยอาชีพอ่ะ เฮ้ยเจ้าโง่ ใครใช้แกบอกวะ
เอ๊ะ โห มาเอดะจะเป็นนักมวยอาชีพแล้วเหรอ เก่งจังเลย ออกโทรทัศน์หรือเปล่า
ไม่ใช่เรื่องของเด็กผู้หญิงน่ะ ดีจังนะ อายุครบสิบเจ็ดสักที ฉันไปสมัครตั้งแต่อายุสิบหกแล้ว แต่เขาบอกว่าต้องรออีกปีนึงน่ะ ก็ของมันแง่ล่ะ
แล้วต้องสอบอะไรบ้างอะ
อ๋อ ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก เฮ้ย อย่าทำตัวเป็นรู้ดีนักได้ไหมวะ ให้หมอตรวจสุขภาพ ชั่งน้ำหนัก แล้วก็ขึ้นชกอีกสักสองยกน่ะ อ๋อ จริงสิ ดูเหมือนจะมีข้อสอบข้อเขียนด้วยนิดหน่อยนะ เออข้อสอบข้อเขียนเหรอ อ้าว นี่นายไม่รู้กับเขาเลยเหรอ ก็มีข้อสอบข้อเขียนง่ายๆนะ เออสอบข้อเขียนเหรอ มีแบบนั้นด้วยเหรอ <laughs> ไม่ต้องทำหน้าซีดขนาดนั้นก็ได้นะ ก็แค่ถามความรู้ทั่วไปนิดหน่อยเองอะไม่มีตกอยู่แล้ว เออเออ คือจริงนะ เออ ถึงจะเป็นมาเอดะก็ผ่านฉลุยอยู่แล้วนะ เป็นไรไปอ่ะแต่ถ้าแต่ถ้าเราเกิดตกล่ะ มีต้องขายหน้าเอาหน้ามุดแผ่นดินหนีเหรอวะเนี่ย เอ้ย มาเอดะเป็นอะไรไปหรือเปล่า เออ
มาเอดะ
ฉันน่ะจะไม่สอบแล้ว ฉันน่ะจะไม่เป็นนักมวยแล้วเว้ย อะอะไรนะ พูดอะไรออกมาน่ะ เมื่อครึ่งนาทีก่อนน่ะ ยังเพ้อฝันอยู่เลยนี่ว่ามาเอดะ หนวกหูน่ะ ฉันเปลี่ยนใจแล้วเว้ย ตอนนี้ฉันอยากเป็นมวยปล้ำแทนแล้ว มงมวยอะไรกันน่ะ ไม่เอาแล้วเว้ย ขยำทิ้งซะเอ้ย เฮ้ย นั่นมันใบสอบเข้าไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ต้องการมันแล้วล่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ้ย ย่องก่อน เอ้ย ถังขยะ ไอ้พวกเวรงี่เง่า เอ้ย ดันเอาถังขยะไปทิ้งอ่ะ เออเออ
ฮะ เก็บไว้ให้แล้วล่ะ มาเอดะ
อาจิอากิ
มาเอดะไม่ใช่คนที่จะล้มเลิกความตั้งใจอะไรง่ายๆอยู่แล้วนี่
ฉันไม่ได้คิดจะหาใบสอบนั่นซะหน่อยนะ
สามโมงใช่ไหม ไม่รีบไปเดี๋ยวจะไม่ทันนะ
เออ คือ อย่าไปบอกใครนะ
อืม พยายามให้เต็มที่ล่ะ
เอ้ย ไม่มีเวลาแล้ว บ้าที่สุด ถ้าไปไม่ทันวันนี้แล้วก็ต้องรออีกเดือนเชียวนะ เฮ้ย ตอนนี้กี่โมงแล้วน่ะ อะไรวะ ก็ไปถามคนอื่นดูสิ ผัวโอ้ย บอกกี่ครั้งแล้ว ว่าต้องมีน้ำใจต่อผู้อื่นนะเออขอโทษด้วยครับ ตอนนี้บ่ายสองโมงสิบแปดนาทีแล้วนะครับ เอองั้นเหรอครับยังพอมีเวลาน่ะ อ่ะเฮ้ยแกไอ้มาดะฟุกุโร่แอะแกไอ้ไมดะ อยากตายหรือไงวะบอกว่าฉันชื่อชิมะฟุกุโร่เว้ยจะเอาก็เอาเซ่ฉันเนี่ยไม่กลัวอยู่แล้วเออเออเออ ไม่มีเวลามาบ้ากับแกแล้วอ่ะฉันต้องไปอ่ะเฮ้ยคิดหนีหรือไงวะปล่อยสิวะฉันมีธุระด่วนนะเว้ยไว้ค่อยซัดกับแกที่หลังหน้าไอ้ ข้ออ้างหรือเปล่าแกคิดหนีฉันละสิถึงพูดแบบนี้นะไม่งั้นก็บอกมาสิว่าธุระของแกมันคืออะไร อะไรนะได้สิฉันจะปะเฮ้ย เป็นไรไปบอกไม่ได้ใช่ไหมล่ะเอ้ย เออแกจำเจ้าโยเนจิได้ไหมล่ะคนที่จมูกโตๆน่ะอ๋อทำไมเหรอ หมอนั่นน่ะตอนนี้ประสบอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลเนี่ยฉันเลยต้องไปเยี่ยมมันนะสิ อ้าวมาเอดะมาทำอะไรที่นี่วะเอ้ย เอ๊ะไอหมอนี่ไม่ใช่เหรอที่ชื่อโยเนจิน่ะเออเออ เฮ้ยแกมันชิมะฟุกุโร่แห่งโยเนโซนี่วา เออรู้สึกว่าฉันจะฟังพลาดผิดไปหน่อยนะคนที่เข้าโรงพยาบาลน่ะคือเจ้าคาซึจิต่างหากเล่า เฮ้ยโยเนจิเงินไม่พอน่ะเลยได้มาแค่นี้เออขอบใจนะเออเอ้ย อ่าแล้วนั่นใครล่ะฮะเออเอ้ย ตามมาเว้ยไอ้บ้าถ้าอยากซัดกับฉันนักแล้วก็ตามมาเลย ถ้าไม่ซัดมันให้หมอบก่อนนะมันคงไม่ยอมให้เราไปแง่เลย แอะแอะแอะเอ้ย แกก็อึดไม่ใช่เล่นนี่หว่าฮะ ฉันจะต้องคว่ำแกให้เร็วที่สุดเพราะฉันไม่มีเวลาแล้ว นี่พวกแกไม่ใช่เวลามานั่งกินขนมนะเว้ยตอนนี้กี่โมงแล้วอะฮะเออเออ ก็บ่ายสองยี่สิบเจ็ดนะนะ เฮ้ยวิ่งไปสถานีก็สี่นาทีต้องไปเปลี่ยนรถอีกเวลาจวนเจียนแล้วเฮ้ย เป็นอะไรไปเป็นห่วงเรื่องเวลาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วหนวกหูน่ะรีบๆเข้ามาดีกว่าน่ะ <laughs> ถ้าแกจะชกมวยด้วยนี่อะอะไรนะ ฉันน่ะเป็นเจ้าแห่งกลยุทธ์ในการต่อสู้มีวิธีที่จะจัดการนักมวยได้ชะงัดนักแหละ ลองดูสิบุกเข้ามาเลยนี่ไงฉันนอนเลยเอ้ยแกโอ้ย ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ยรู้จักฉันน้อยไปแล้วเอ้ยพวก ฉันเนี่ยไม้ด่าแห่งเทเคนนะเว้ย รีบหมอบสักทีสิวะไอ้บ้าเอ้ยโอ้ย โยเนจิกี่โมงแล้ว ก็บ่ายสองสามสิบสองนาทีนะแกไอ้ดามะพุคุโร่เอ้ยโอ้ เฮ้ยช้า จับทุ่มละเฮ้ยอย่าเออ อ่าเห็นฝีมือหรือยังล่ะคุณชิมะฟุกุโร่เนี่ย เคยเข้าแข่งถึงรอบชิงชนะเลิศยูโดมาแล้วนะเว้ย เฮ้ยโยเนจินาฬิกาแกเดินช้าไปหรือเปล่าวะ เออว่ะไม่รู้เด้เออว่าไงนะ เออตอนเนี้ยมันบ่ายสามโมงแล้วนะไมดะเออเออเออ ร้องอาทำไม จับทุ่มอีกทีพวกเอ้ยแก เพราะแกคนเดียวแกทำแสบมากอะไรวะ แกทำให้ฉันไปสอบไม่ทันรู้ไหม อะอะไรนะ ไมดะคิดจะไปสอบจริงๆด้วย ไม่ใช่เว้ยแกก็เห็นไม่ใช่เหรอว่าฉันขยำทิ้งใบข้อสอบลงไปในถังขยะแล้วน่ะ ฉันบอกพวกแกแล้วไงเออเฮ้ย ว่าฉันน่ะอยากเป็นอ่ะ เอ้ยนักมวยปล้ำต่างหากเล่า อะ อะนั่นมันกระดาษอะไรหล่นจากกระเป๋ากางเกงไมดะเออ เอ้ยนี่มันอะไรวะเออนั่นมันนั่นมันอ่ะ เอ้ย กระดาษคำตอบได้สี่คะแนนของไมดะเอ้ย ดีนะเนี่ยที่อยู่อีกข้างหนึ่งของกระเป๋าอ่ะ
รูปเนี้ยเท่จังเลยนะ รูปนี้เท่กว่าอีกนะ ฉันน่ะอยากได้รูปนี้นะ ฮ่าฮ่า
เอ้ย
พวกเธอน่ะ เอะอะก็มาเอดะอยู่ได้ เอะเอะมาเอดะน่ะ ไม่ได้เป็นของพวกเธอสักหน่อยนะ มิกะ เธออย่ามาทำพูดดีเลย เขาก็ไม่ใช่ของเธอสักหน่อยนะ กำลังคิดว่าจะให้รูปนี้กับมิกะแล้วเชียวนะ นี่ไง อะอะ เกาะแขนกระหนุ่งกระหนิงชนะเห็นมา ว่าไงอยากได้ไหมล่ะ ถ้าเธอยอมร่วมมือกับพวกเราอ่ะ ฉันจะให้ภาพนี้กับเธอนะ เออเออเออ ไม่ ไม่เห็นอยากได้เลย อ้าว ฉันน่ะ อยากได้รูปจากไมดะโดยตรงต่างหากล่ะ เรื่องนั้นน่ะเลิกฝันไปเหอะ เขาไม่ให้ใครหรอกน่ะ ต้องให้สิ ไม่ให้ ต้องให้
เออเออ อะไรเนี่ยไอ้นั่นมันมีดีตรงไหนนะ โอ้ เฮ้ยเออ นั่นรูปใครนะฮะเออเออ เฮ้ยสัมเปตะ น่านะพี่ขอผมดูอีกครั้งนะครับผู้หญิงเมื่อกี้นี่น่ารักดีนี่ ซัมเปตะน้องชายโคเฮจิ ไม่มีใครทั้งนั้นน่ะแล้วแกมาที่นี่ทำไมอ่ะ ก็พี่น่ะลืมข้าวกล่องนี่นะ
อะอะ ว้าย เด็กคนนั้นน้องชายนาคาตะเหรอ
เอ้ยตกใจหมดเลย
เออ น่ารักจริงๆเลยนะ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ เป็นพี่น้องกันได้ยังไงเนี่ย ตายตายน่ารักจัง
เออคือเออ
ต่างกันราวกับฟ้ากับดินเลยนะ
ไงพูดแบบนี้ล่ะพวกเธอน่ะ
ชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
ชื่อซัมเปตะฮะ
แล้วมีแฟนหรือยังล่ะ
เออยังไม่มีฮะ
อะไรเนี่ย คราวนี้เปลี่ยนมากรีดเด็กนักเรียนมอต้นแล้วเหรอฮะ พวกเราไม่ได้รักเดียวใจเดียวแบบมิกะซะหน่อยนะ
เอ๊ะ ผู้หญิงในรูปนี่นะเอ้ยอย่าบอกนะเว้ยเอ๊ะเอ๊ะ เออเปล่านะ พี่ครับเอ๊ะเอ๊ะ
อืม
เอ้ย เห็นปุ๊บก็หลงรักแล้ว รักแรกพบหรือไงนะ แต่ว่าคุณมิกะเป็นคนที่น่ารักมาก ส่วนเราออกจะติ๋มติ๋มซะอีก แต่ดูท่าทางพี่เราจะชอบเธอซะด้วยสิ เอ๊ะ ช่วยไม่ได้นี่นะ เอ้ย ถึงพี่ขนาดให้ความสำคัญกับรูปนั้นมาก ลองไปถามความรู้สึกของเธอดูดีกว่า รูปถ่ายเหรอ
ใช่ ฉันอยากได้น่ะ
อะไรอีกแล้วเหรอ
ก็อยากเห็นหน้ามาเอดะตลอดนี่นา
เอออะไรนะ
ให้ไปก็ได้นี่นา
แต่ฉันไม่มีรูปถ่ายนี่นา
หึ หึเออคุณจิอากิกับมาเอดะเป็นแฟนกันเหรอคะ
เอออะไรนะ ทำไมฉันจะต้องเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนี้ด้วยอะ
เอ๊ะ ดูพูดจาเขาสิ เอานี่
อะอะไรเนี่ย
ก็เสื้อที่เธอเอาไปให้ฉันช่วยแก้ให้นะสิ
อ๋อ ช่วยเย็บให้เสร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ อ้าว จะกลับแล้วเหรอจิอากิ
อืม ก็ธุระฉันเสร็จแล้วนี่นา ไปก่อนนะ
เออจิอากิ เอ้ย อย่างนี้ทุกทีสิน่า
ให้เธอซ่อมเสื้อให้บ่อยไหมอ่ะ
เออ ก็นานๆทีนะ เสื้อฉันน่ะก็ไม่ได้ขาดบ่อยอะไรนักนี่นา
อืม แล้วพอมีรูปถ่ายติดตัวไหมอ่ะ
ก็บอกแล้วนะว่าไม่มี ยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอเนี่ย
รูปเก่าๆก็ได้นะ ฉันน่ะบอกกับเพื่อนทุกคนไปแล้วด้วยว่ามาเอดะน่ะจะให้ ถ้าไม่ให้ฉันขายหน้าแย่เลยอ่ะ กรุณาเถอะค่ะ
นั่นมันเรื่องของเธอนี่นา
ก็ฉันอยากได้จริงๆนะคะ
เออ ก็จ้าจ้าจ้าฉันจะหามาให้นะ อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ อ่ะอ่ะอรุณสวัสดิ์ฮะ คุณมิกะ
อืม อรุณสวัสดิ์จ้ะ อ่ะอ้าว น้องของนาคาตะคุงน่ะเองน่ะ มีอะไรเหรอ
เออ คือ ถามไปสิ เราไม่ได้ถามเพื่อตัวเองซะหน่อย เพื่อพี่ต่างหากล่ะ เออ คือ คุณมิกะตอนนี้ มีคนชอบหรือว่ามีแฟนแล้วหรือยังฮะ
อ่ะอะแบบนี้จะทำไงดีล่ะ เออคือ เออขอโทษด้วยนะ ตอนเนี้ยฉันมีคนที่ชอบแล้วล่ะ
เอ๊ะเหรอครับ <laughs> พี่ช่างน่าสงสารจริงๆ งั้นเหรอฮะ <laughs> คนที่น่าสงสาร ทั้งที่ไม่ใช่เราแท้ๆ ขอโทษนะฮะที่ถามเรื่องแปลกๆนะ แต่ทำไมเรา ทำไมเราถึงเศร้านะ จิอากิช่วยซ่อมเสื้อตัวนี้ให้หน่อยได้ไหม ฉันน่ะจะใช้ชั่วโมงพละคาบที่สี่เนี่ยช่วยเร่งหน่อยนะ
ตรงไหนล่ะ
นั่นไงขาดเวอร์เลยเนี่ย
อ่ะอะอ่ะอ้าว ฉันน่ะจะเย็บให้เองนะ
เออมิกะ
แล้วพรุ่งนี้จะเอามาให้นะ
นี่ฉันต้องใช้คาบที่สี่ของวันนี้นะ
อ่ะฮึงั้นฉันจะทำให้เดี๋ยวนี้ล่ะ เออตรงช่วงที่ขาดน่ะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวดูก็รู้เองอะนะอ่ะ
มีอะไรเหรอ
อ่านี่จ้ะ เข็มกับด้ายเอออืม ฮึฮึอะมิกะ ฉันเนี่ยช่างไม่รู้อะไรเลยจริงๆอ่ะ แต่ เอ๊ะ ทั้งที่มีคนมาชอบฉันด้วยแล้วแท้ๆ มิกะ
เออเออมิกะ
นี่รูปล่ะ เอามาให้ฉันหรือเปล่าอ่ะ จะได้เอาไปให้ทุกคนดูอ่ะ
เออเอามาสิแต่เป็นรูปสมัยเก่านะฉันอยู่ประถมน่ะ อ่านี่ไง
นี่รูปไมดะตอนเด็กๆเหรอ
อีคนที่ฉันรู้จักอ่ะพอดูรูปนี้ทีไรอ่ะบอกว่าไม่เห็นเหมือนฉันทุกทีเลยน่าเบื่อจริง แต่เธอน่ะคะยั้นคะยอจะเอาไปให้เพื่อนเธอดูให้ได้เลยอ่ะฉันก็เลยจำใจเอามาให้เธอนะสิอย่าเอาไปให้คนอื่นดูมากนักละนะ
อะอะ
มีอะไรเหรอ
ขอโทษนะคะที่ฉันทำกิริยาไม่ดีกับคุณจิอากิ เอ๊ะ ซัมเปตะ
อะคุณมิกะ
เออคล้ายจริงๆด้วย
เอ๊ะเอ๊ะ
อนาคตน่ะ เธอจะต้องกลายเป็นหนุ่มรูปหล่อแน่นอนเลยอะ
แต่ว่า อีโถ่ยมองเห็นไม่ชัดเลย อย่างนี้ก็ต้องแว่นขยายอ่ะอ่ะอ่ะ
ดื่มหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
เปล่าหรอกไอ้หมอนั่นน่ะคออ่อนอยู่แล้วกินเข้าไปนิดเดียวก็แผลงฤทธิ์เลย
มาเอดะไม่เป็นไรนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะพอถึงงั้นไงถึงต้องไปเยี่ยมอ่ะ
อะ เอ๊ะ นี่มือไปโดนอะไรมาเหรอ เอะใจตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอก็ไม่ได้เจ็บอะไรนักหรอกน่า
เขาน่ะชอบไปทะเลาะวิวาทกับคนอื่นเรื่อยๆ เลยพันเอาไว้ไง เป็นเครื่องเตือนใจเนี่ย ขืนเอาแต่หาเรื่องคนอื่นน่ะ เดี๋ยวได้เป็นแบบมาเอดะพอดีนะ อ่ะ ดูพูดเขาสิ
เอ้ย เอ๊ะ อะไรเนี่ยไอ้หมอนั่นมันกำลังทำอะไรของเขาอ่ะ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เอ๋ เออคอนแทคเลนส์น่ะคอนแทคเลนส์หล่นนะครับ
อะ ว้าย
เออเฮ้ยเอ้ย ลืม อ๋อขอโทษทีนะเสียมารยาทไปอ่ะพอไม่มีคอนแทคเลนส์เลยเลยมองอะไรไม่ค่อยเห็นน่ะนะ
แง
ขอโทษนะจ๊ะจุ๊บทีหนึ่ง
อะอะ
แก
แง จัดการมันเลยคาซึจิ
เอ้ย แกซ่านักเหรอเออ อะไรอีกล่ะฉันก็ขอโทษแล้วไงหนวกหูไว้พวกเออเออเออ แกอยากตายนักเหรอเอ้ยทางนี้เว้ยไอ้แกสายตาสั้นโอ้โห
อย่าทะเลาะกันอีกเลยนะ อะ คาซึมิ
เอ้ย เฮ้ย อยากตายนักมากใช่ไหมพวกโอ้เออโอ้ย
คาซึจิ อะ
เฮ้ยแกมากไปแล้วโช เฮ้ยพวก โชโอ้ยเฮ้ยมันเก่งจริงๆอ่ะซ่านักแล้วไอ้หนูโชเอ้ยแต่สายตามันน่ะซุปเปอร์สั้นสุดๆเลยอ่ะไปมุดหัวอยู่ที่ไหนอี ทางนี้เว้ยช่อเอ๋เอ๋เออโหยตกน้ำตอนนี้แหละรีบหนีเถอะโยเนจิเออเฮ้ยรอก่อนเซ่จะรีบหนีไปไหนฝากไว้ก่อนเถอะ เลือดออกด้วยเนี่ยสงสัยจะโดนแหวนของไอ้บ้านั่นแน่ๆเลย แต่หมัดของมันน่ะหนักเป็นบ้าเลยกรามแทบหักน่ะเห็นบ้าๆแบบนั้นน่ะแต่มันเก่งชะมัดเลย เออตามแผนที่ที่พักของไมดะคงอยู่แถวนี้มั้ง
อ่ะพวกเธอยังไม่เคยไปบ้านมาเอดะเลยเหรอ
ไม่เคยหรอกเนี่ยก็ได้ที่อยู่จากคุณมาสะเขียนแผนที่มาให้น่ะ เบอร์โทรศัพท์เรายังไม่รู้เลยอ่ะไม่ยอมบอกสักทีอ่ะ
โกหกน่า
พูดไปไมดะก็ไม่เคยเล่าเรื่องทั้งบ้านให้พวกเราฟังเลยนะเออนั่นน่ะสิ พูดพูดไปพวกเราอ่ะแทบไม่รู้เรื่องของไมดะเลยล่ะ ที่นี่มั้งแมนชั่นของไมดะ
อ้าวอยู่แมนชั่นเหรอ
ที่นี่แน่เลยน่าจะใช่มั้งนั่นน่ะเจ้าชาเวทไงมอไซค์ของมันน่ะ ดูท่าทางจะลูกเศรษฐีนะเนี่ย อาศัยอยู่คนเดียวจริงๆเหรอวะเนี่ยถ้าเกิดไมดะพาผู้หญิงมาอยู่ด้วยล่ะ
พูดอะไรบ้าๆน่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเจียกิโกรธด้วยฮะ ออกไปเลยนะ
ว้าย
เอ๊ะ ออกไปนะที่นี่ไม่ต้อนรับเธอ
เอ้ยฉันจะไม่มาที่นี่แล้ว
ดีสิอย่ามานะดีที่สุดอะไมดะเออเฮ้ยพวกแกเอ้ย มาที่นี่ทำไมวะ ว่าแต่นายน่ะกำลังทำอะไรอยู่ล่ะเออคือว่าเออเออ
อ่ะจิเอกิจะไปไหนน่ะ
อะฮะ
จิเอกิรอฉันด้วย
เออเฮ้ยเออ เอ้ย เรื่องเป็นอย่างนี้เองเหรอ นายอยู่กับพี่ที่ทำงานที่โฮสต์คลับใช่ไหม แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นเด็กของพี่ชายนายเธอแอบเข้ามาอาบน้ำตอนที่นายหลับอยู่ใช่ไหม พอตื่นขึ้นมาเจอหน้าผู้หญิงที่ไม่รู้จักเลยไล่ตะเพิดออกมาเออเข้าใจทุกอย่างก็ดีแล้วนะ เฮ้ยอย่างนั้นเองเหรอ งั้นแสดงว่าพี่ชายนายนะทำงานที่โฮสเทลนั่นเป็นคนส่งเสียนายสินะ เพราะงั้นไงฉันถึงไม่อยากพูดถึงอ่ะฉันน่ะทนไม่ได้ที่จะให้คนอื่นรู้ว่าไมดะผู้ไร้เทียมทานต้องยอมก้มหัวให้ฟูจิโอะผู้พี่เนี่ย แถมพี่ยังทะเลาะวิวาทเก่งอีกด้วยนะเอองั้นเหรอ ถึงขนาดนายออกปากเชียวเหรอวะ ใช่ถ้าเอาเข้าจริงขึ้นมาแล้วก็ ฉันเองก็เถอะไม่คณนามือเขาหรอกนะ พูดถึงคนเก่งอ่ะวันนี้เราเจอคนนึงอ่ะเก่งมากเลยล่ะไมดะแต่มันดันเสือกสายตาสั้นมองไม่เห็นเลยอ่ะกลิ้งตกบ่อไป ตอนนี้คงแค้นจัดตามหาพวกเราให้จ้าละวันละมั้ง แต่ขออย่าพบอีกเลยนะ อ้าวมีแขกมางั้นเหรออ่ะพี่เองเหรอ เชอะถ้าฉันขึ้นจากน้ำทันนะพวกมันตายไปแล้ว
เอ้ยนั่นมันเออ
มีอะไรเหรอพี่ฉันเผลอทำคอนแทคเลนส์ตกนะเส ถ้าเจอพวกมันอีกแล้วก็นะพวกมันได้ตายสถานเดียวแน่เออเออ เอ๊ะมันคล้ายกับเรื่องที่พวกแกเล่าเลยนะ
เอ้ยไม่ใช่เว้ย เออเออไม่มีอะไรครับ
ฉันน่ะจำหน้าพวกมันไม่ค่อยได้แต่รู้สึกมีคนหนึ่งมันพันผ้าที่มือขวาด้วยนะ
เออเอ้ยนี่ไงเออ เอ้ยแอบก่อน
เอ๊ะ เป็นไรไปเหรอหน้าซีดเชียว
งั้นเลยครับหน้าผมก็ซีดแบบนี้แหละครับเป็นปกติครับ
อืม ฉันรู้สึกคุ้นเสียงของแกจังเลยนะเหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
เออเออคือ เออผมจะไปซื้อบุหรี่หน่อยนะครับ
เออผมก็ไปด้วยครับบุหรี่เหรอ ฉันมีเนี่ยเอาไปซิ
เออขอบคุณครับเออเอ้มือแก
พวกแกนี่เองเฮ้ยอ่ะชอโอ้ย ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับเฮ้ย ไม้ฉันอัดซะดีๆเอ้ยอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยถอดแว่นเออ
โชโชชาโช
อยู่ไหนวะเฮ้ยอาละวาดใหญ่เลย
ยา
ทางนี้เหรอ
โยชัว
เอ้ยเออเออ ไม่เป็นไรหรอกมั้งแค่นี้ไม่รู้สึกอะไรหรอก